ไหวสาเจ้ามือเจ้าจุมครับ ตอนนี้นี่น้องน้อย ไกด์คนงามแล้วก็น้องสตังไกด์ของจีนนะครับซึ่ง จะปาไปแอ่วพอไนท์บาซ่าของที่นี่ที่ว่าใหญ่ที่สุด ในโลกเลยนะ เป็นไนท์บาซ่าที่ใหญ่ขนาดเลยนะ ชื่อว่าเก้าจอม12เชียงเนี่ยนะครับ อันนี้คือน้อง ปาบะละ น้องน้อย อู้กับน้องน้อยไปตัวดีกว่า น้องน้อยกำไม้ตัว
ค่ะ
จะเสียบหรือว่ากำ
อ่า หรือว่าเราไป เข้าไปทางตรงจุดตรงกลางได้ไหม
นะ
ที่ ที่เจดีย์กระจอมไผ่ใหญ่นะคะ
อ๋
ค่ะจุดที่ตรงกลางนะคะ
อเป็นอย่างอันนี้เตียวไปเรื่อยๆก่อนก็ได้
ค่ะค่ะตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปข้างในก่อนนะคะ
เนาะ จากที่เฮาเตียวไปตะกี้เนี่ยลึกก่อนเข้าไปลึกก่อน
อ่าไม่ค่ะ
เขาหมายความว่าระยะทางจากที่รถจอด จนถึง จะเดินไปข้างในเนี่ย
เดินไปข้างในก่อนอะ
กี่กิโล
ประมาณ1 โล1 กิโลเลยค่ะ
1 โล
ค่ะ1 กิโลอยู่ค่ะข้างในมันก็มีหลายที่มันค่ะ
ตอน
ข้างนี้ก่อน
อ๋อครับผม โอเค
เดี๋ยวก่อนที่เราลงไปเราต้องทำ QR code เดี๋ยวให้สตางค์ไปทำ QR code ก่อน
อันนี้เป็นทีมงาน ลูกทัวร์ของ ILoveTravelChiangMai นะครับ ของไอ้นงมากัน ป้ายสัญลักษณ์ก็คือธงชาติไทยสีวันนี้ธงชาติไทยบุก เมืองจีนนะครับ
รอตรงนี้ก่อนครับ
อันนี้รอกันนะครับ
ให้สตางค์ไปทำ QR code ก่อน
จะเข้าไปนี่มีน้องกุ๊กจะต้องไปทำ QR code เนาะ
ค่ะมี
เพื่อ
ต้องทำ QR code ทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อว่าจะได้รู้จำนวนคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค โอ้โหอันนี้เป็นโรงแรม
โรงแรม5 ดาวนะคะ
5 ดาวตัว
ค่ะโรงแรม
ครับ
เวลาเราเดินผ่านข้ามสะพานนะคะก็ตึกใหญ่ๆสูงๆนั่นแหละค่ะชาวตึกที่เก้าจอม ตึกใหญ่ๆนั่นนะคะโรงแรม5
อ๋อ
ดาวนะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวรอสักคำนะครับชาวมูจะจุม โอเค อันนี้ต้องผ่าน
没抖音的跟着走一个。
ต้องผ่าน
那个岔路口那等一下，下面那个岔路口。
这个没得抖音，他们的主子两个。
โอเค อ๋อ ผ่านต้องสแกน QR code ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปที่นี้ได้ หลังจากนั้นเพราะว่าถ้าคนไหนที่ไม่ได้สแกน QR code ก็บ่สามารถ เข้าไปในช่องนี้ได้นะครับ ก็ อันนี้ลูกทัวร์ก็ตัวก้นผมมาพี่แล้วครับไม่ใช่ตัวก้นผมตัวก้นไก่ ครับ ไป ตัวผมนะครับตัวธง สังเกตว่าจะต้องมีเส้นทางที่เดินมาจากทางนี้ตัว แสดงว่ามีทางเข้าอยู่หลายเส้นทาง ทุกเส้นทางก็ต้อง สแกน QR code เหมือนกันนะครับ ถามว่าแล้วนักท่องเที่ยวที่มาคนเดียวนี่ ต้องสแกนก็ต้องสแกนนะครับ เพื่อจะเตียวเข้ามานี่ อ๋อ
รอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
รอตรงนี้ก่อน
แป๊บนึงนะคะ มืดเลยมองแม่เห็นแล้ว ถ่ายรูปมองแม่เห็นแล้ว
คนนักขนาดเลยเนาะ
เลี้ยวซ้ายเอาเลี้ยวขวาขอโทษนะก็เจอรถของเรานะครับนะฮะก็แค่นี้ง่ายๆนะครับนะฮะตรงไปตรงกลับนะครับนะในนี้เนี่ยนะถ้าใครเนี่ยหลงแล้วใครหาบ้านไม่เจอ มีแค่หน้าที่อย่างเดียว มาหาเจ้าหน้าที่เขาใส่ชุดตำรวจนั่นนะครับนะฮะ นะครับนะฮะลาย ลายใส่ ครับนะฮะเราอยู่ตรงไหนนะครับนะแค่นี้นะฮะเชิญครับเชิญนะ9 โมงเราเจอกันครับนะ3 ทุ่ม
โอเค9 โมง 3 ทุ่มเจอกัน ที่นี่นะครับป่ะ อันนี้เดี๋ยวน้องไกด์
เดินตรงไปข้างในนะคะ
ครับ
ตามพี่สตางค์ไปนะคะ
ไป ตอนนี้ก็เตลเข้ามาทางในแล้วครับชาวโม ศูนย์ อันนี้เป็นเส้นทางที่ไกด์บอกว่า เพื่อความปลอดภัยบทจะไม่ได้หลงเนี่ยก็ต้องเตลมาตามนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็บัคนัดก็มี อันนี้มี โอ้เหมือนอาหารจีนหลากหลาย คนนักขนาดเลย มีลองมีเกิบ โอ้ยคนหนักขนาดเลยครับชาวเมือง ไนท์บาซ่า เก้าจอม12เชียงด้วยกัน เที่ยวไป อันนี้มันจะมีชุดคล้ายๆสบายเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่าเท่าที่ดูนี่จะมีนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับใส่ชุดแบบเนี้ย มาถ่ายแล้วก็ มาเดินถ่ายรูปกัน เป็นพอดว่าต้องมาถึงที่นี่แหละ ซึ่งซ้ายขวานี่ ก็จะมี สินค้าหลากหลายร้านค้าก็โดยทั่วไป นี่ก็ดู สินค้าอุปกรณ์ทั่วไปเหมือนกัน ผมลืมไปปกติในเมืองจีนเนี่ยไปต้องเลนขวาเนาะ <laughs>
ไป看一下นี่คือแตงกวาใช่ไหม รสชาติเหมือนแตงกวาแต่ว่าเขาไม่ได้ชื่อแตงกวาไม่ใช่แตงกวาแต่ว่ารสชาติก็คล้ายๆกับแตงกวา
แล้วมันคือ
เราไม่รู้ภาษาไทยจะเรียกว่ายังไง
อ๋อผมจะนึกชื่อบอก
เพราะว่า เราแค่ถ้าเป็นภาษา
เขาเรียกว่าแตงเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะแตงกวาปิงทะเลเหรอ เออพี่ไพศาลบอกเมื่อกี้ว่าแตงกวาปิงทะเลเขาว่าอย่างนั้น
ไม่รู้
อ๋อแตงกวาปิง
แตงกวาเป็นทะเล
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นรวม พ่อค้าแม่ค้า ไม่ก็
อะไรคะ
คุณสตังค์
อะไรคะ
ร้านค้าที่เราเดินไปเนี่ยคือเป็นการรวบรวม
อ่า
ไม่คัดแยกว่าเป็นร้านอะไรรวมหมด
รวมหมดเลยค่ะทั้งหมดก็รวมเลย
อ๋อ ครับ
อะไรก็รวมไปหมดเลย
รวมไปหมดเลยนะครับ
<laughs> ใช่ อะไรก็มีเพราะว่าในภาษาแต่ละการคืนเขาก็เป็นแบบนี้อะไรก็รวมเข้าไปแล้ว
อ๋อ รวมหมดรวมหมด
ค่ะรวมหมดเลยค่ะ มีหลายๆอย่าง
แล้วปกติเส้นทางเข้ามีกี่ทาง
หลายทาง
หลายทาง
ใช่หลายเส้นทางเลยนะทางนี้ก็เป็นเส้นทางทั้งหมดนะคะมี10
อ๋อ
กว่าเส้นทาง
เดี๋ยวถามก่อนอันนี้คือขนมอะไร
อ่ะ อันนี้เหรอทำมาจากข้าวโพด
ข้าวโพด
ใช่ข้าวโพดทำ
อ๋อ โอ้แล้วนี่เขาใช้
แป้งอันนี้เป็นข้าวโพดไง
เขาโม่แป้ง
ใช่
อ๋อโม่แป้ง
ทำให้เป็นแป้งแล้วก็ไปอะไรไป แล้วเรียกว่าอะไร แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดอ๋อเครื่องโม่แป้ง
<laughs> แป้งข้าวโพด
บ้านผมฮ้องว่า
อ่า
โม่ข้าวแป้งแต่อันนี้เป็นใช้เครื่องยนต์เข้าไปช่วย
พูดแบบนี้ไหม อะไรคะ
ใช้เครื่องยนต์ใช้ไฟฟ้า
เครื่องยนต์ ใช้ไฟฟ้าใช่ใช่ใช่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ทำเป็นแป้งแล้วก็ไป
มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปช่วย อ๋อ เดี๋ยวขอเสียบไม้แป๊บ
อ่ะ เออ
เดี๋ยวนะครับเสียบให้
อ่ะ อ่ะ
จะได้โอเค
อ่ะ
นี่
ค่ะ
แล้วตรงนี้อ่านว่าอะไรครับนี่
อันนี้ก็อ่านว่าที่เลี้ยวกัว音乐室现场ก็คือว่าคน เปียที่เต้นรำ
พระอาทิตย์เต้นรำ
ที่เต้นรำอยู่ที่ทางซ้ายมือ
ที่เต้นรำ อ๋อด้านซ้ายมือ
มีได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน
ตรงนั้นก็แปลว่าเขาเป็นอันนี้ป้าย
อ๋อ
ชี้ให้เราไปเที่ยวที่ตรงนู้น ตรงนั้นเราเรียกว่าเลี้ยวกัว音乐市场ก็คือว่าที่เต้นรำ
ครับ อ๋อแล้วนี่โรตรีใช่ไหม
ที่เต้นรำที่กินเบียร์อันนี้เป็นกุ้ยอันนี้ก็กุ้ย
ปุ้ย ปุ้ย
ทำกุ้ย พาราดาที่เมืองไทยของไทย
อ๋อ
เราเรียกว่าจีดังปาราดา
อ๋อ
เคยได้ยินไหมไม่รู้ว่าภาษาไทยพูดยังไงแต่ว่าที่เมืองไทยมีนะ
เคย เอะ มีใช่ไหม
มีอะไรเรียกว่าปาราดาหรอคะ
อ๋อ พาราดาเอ้ยผม
ปาราดา
พาราดาอีกอะแต่ผมยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น
ใช่ หรอ
เออยังไม่คุ้น
ที่เมืองไทยก็มีเยอะ
แล้วนี่ขนมอะไร ขนม
อันนี้ก็เป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียว
อ๋อ
อันนี้เป็นข้าวเหนียว
หวาน
หวาน
รสหวาน
ข้าวเหนียวหวานหวาน
อ๋อ แล้วสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือตอนนี้
เป็นข้าวเหนียว อ่ะ
ท่านผู้ชมเปิ้นจะแต่งตัวแบบนี้มีผ้าสบายอ่ะ นั่นคือสไตล์ของตีนี่ก็ว่าไร
อะไร
มีการแต่งตัววัยรุ่นวัยรุ่นนี่เนาะ
อ๋อ อย่างนั้นนะคะก็เป็นคนเมืองนอกเขามาถ่ายรูปที่ตรงนี้
อ๋อ
เขามาเช่าชุดที่สวยๆแต่งตัวสวยๆแล้วก็มาถ่ายรูปอยู่ที่ตรงวัด
ครับ อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
เจดีย์ทองคำใช่ก็เป็นอย่างนี้แหละอันนี้เป็นชุดไทยเรือเขามีหลายๆอย่างนะ
อ๋อ ชุดไทยลื้อ
ชุดไทยเรือก็มีชุดไทยก็มีชุดอะไรพม่าก็มีชุดกัมพูชาก็มีชุดอินเดียก็มี
อันนี้ก็คือชุดไทยลื้อ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นธรรมดา
อ๋อธรรมดา
อันนี้เป็นธรรมดาใช่อันนี้ก็เป็นชุดไทยเรือเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเขาใส่เป็นอะไรที่อะไรแฟชั่นอย่างนั้นนะคะสวยๆอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมสองคนเนี่ยอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือของคล้ายๆสไตล์อินเดียเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็มีหลายๆประเทศนะเขาก็ใส่เป็นอย่างนี้แล้วก็แต่งตัวเป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอันเหมือนกันเขาก็ใส่เป็นอย่างนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปที่เจดีย์ทองคำใหญ่ตรงนั้น
มีการตัวนี้ อ๋อ อ๋อ ครับ
เพราะคนเมืองนอกเขาชอบมาถ่ายรูปที่นี่
อ๋อสังเกตว่าจะมีร้านค้าเยอะ
เยอะมาก
ที่ให้เช่า
เขียนเสื้อเขาขายเสื้ออะไรก็ ร้านเปิดเสื้ออย่างนี้นะคะทั้งหมดก็เป็นค่าเช่า
ครับ
เช่าแล้วก็ไปถ่ายรูป
อ๋อ
ซื้อกลับไปก็ได้เช่าแอร์ก็ได้
ครับ อันนี้
ส่วนมากก็เช่าแอร์
อันนี้ลูกทีมเตลโตยเข้ามาแล้วเนาะ
อะ
ลูกทัวร์ตามเรามาแล้วเนาะ
ใช่ตามเรามาแล้วค่ะ
<laughs>
แม่หลงทางหรอที่นี่
อ่า เนี่ย
ตรงนั้นเขาก็เต้นอะไรเต้นรำอยู่แล้ว
อ๋อเต้นครับ
เวลาอะไรเราเรียกว่ายังไงอ่ะแฟชั่นเป็นวัยรุ่นเล่น
อ๋อ
กินเบียร์แล้วก็เต้นรำ
ครับ และนี่คือเรียกอะไรนี่
อันนี้เป็นเต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้ เต้าหู้เหม็นเคยกินไหม
เต้าเคยกิน
ใช่เต้าหู้เหม็นที่มีชื่อเสียงมาอยู่ในหูหนัง
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลไม้
ผลไม้
15 หยวน2กล่อง
อ๋อ
อันนี้เขาก็แต่งตัวสวยๆใช่ไหมคะ
เมื่อสวย
อันนี้เป็นชุดไทย
<laughs> สุดไทยใช่ใช่
ใช่ชุดไทยเนี่ยอันนี้ก็เป็นร้านเช่า
อ๋อนี่ร้านเช่า
ใช่
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือร้านเช่า
ทั้งหมดนะคะ ใช่เป็นแบบนี้นะคะร้านเช่าเขาแล้วก็เขาก็แต่งตัวให้เราด้วย
ชุดเช่าละตัวละกี่บาท
ก็มีหลายราคานะคะเช่าแล้วจะไปถ่ายรูปหรือเปล่าหรือว่าเช่าแล้ว เราเช่าเองแล้วก็ไปถ่ายเองอันนั้นก็มีราคาหลายๆแบบ
อ๋อ
ถ้าให้เขาถ่ายนะคะก็1,000
อ๋อ
หยวน
1,000 หยวนหูแพงมันเนาะ
ใช่ ใช่1,000 หยวนเพราะว่าเขามีอะไรมีถ่ายให้เราด้วยแล้วก็แต่งตัวให้เราด้วยแล้วก็เอาชุดให้เราใส่ด้วย
แพง อ๋อ ครับครับ
มีหลายอย่างนะ
โอ้อันนี้เป็นผลไม้เลยเนาะ
ใช่ผลไม้อันนี้เป็นไข่มุก
อันนี้เป็นไข่มุก
ไข่มุก
และนี่คืออะไร
อันนี้เป็นส้มตำ
ส้มตำส้มตำแบบ
ส้มตำแบบประเทศเรา
ประเทศลาวอ๋อคนขายแต่งชุดแบบ
ใช่ ใช่ อันนี้เขาก็ใส่ชุดเป็นภาษาไทยเอาแบบคนไทยหรือ
คนไทยลื้อเนาะ
ใช่
อ๋อ ดูร้านค้านี่จะสีสันเนาะ
เออใช่
เออจะ
อร่อย
มีการชอบมีอ๋อ
อันนี้ก็เป็นส้มตำ
อ๋อส้มตำส้ม
อันนี้ก็เป็นที่ขายของ
ครับ
ใช่ เขารวมหมดเลย
ครับอันนี้นี่ เอาชุดอันนี้ชุดนี้นะฮักดีเนาะ
ชุดนี้ก็เป็นชุดปกติอยู่แล้ว
คนขาย ปกติอยู่แล้วเนาะ
ผู้หญิงใส่คนนั้นใช่ปกติเป็นชุดไทยเรือ
ครับ ไทยลื้อ
พรุ่งนี้เราจะไปตลาดพาดก็เมืองอย่างนี้เลยขายหมดเลย
อ๋อ อ๋อขายแบบนี้หมดเลย
ใช่ขายแบบนี้เลย
อ๋อ
ขายทุกที่
ครับ คุณน้องล่าบาสนใจใส่ชุดตีในร้านตะกี้ครับ
ใช่
เอาบอกครับ
ต้องใส่ชุดนะแล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆ
<laughs> อ๋ออันนี้ก็อันนี้หมาล่าเนาะ
หม่าล่าใช่
อ๋อ
นี่เรียกว่าหม่าล่า
โอ้โหหมาล่า ไม้กี่บาทไม้กี่
โอ้ 还找个就回来的啦。
ฮัลโหลที่รักจ๊ะเอ๋
โอ้
จ้าเอ๋ อืม อืม ครับคนไทย
กลับมาเร็วจัง ที่หมาล่าที่นี่ชอบกินเพราะว่าคนที่นี่นะคะเขาส่วนมากเขาจะกินหมาล่า
ครับ
ไปไหนมาไหนก็กินหมาล่า
อ๋อกินมาล่า
กินหมาล่าทุกมื้อก็ต้องกิน
อ๋อ ครับ
เวลากินหมาล่าต้องกินเบียร์ด้วย
อ๋อ
ก็เหมือนอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นร้านเบียร์
อ๋อนี่ร้านเบียร์
ร้านเบียร์ฟังเพลงได้สั่งอาหารกินได้แล้วก็กินเบียร์ได้
อ๋อ ครับ
ร้านเบียร์ ตอนนี้ก็ใกล้ๆนิดเดียวแล้วก็ไปถึงที่ เจดีย์ทองคำใหญ่แล้วค่ะพี่เอาป้า มันมองไม่เห็นค่ะไปแล้ว
อ๋อนี่มันมีทางแยกหรือว่าตรงไป
ไปนะ ตรงไปทางแยกนี้นะคะทั้งหมดก็ขายของกินหมดเลย
อ๋อ ขายของกิน
ใช่เราก็ไม่ต้องไปทางนี้แล้วถ้าเราอยากไปซื้อดูกินนะคะก็ไปทางนี้ได้
อ๋อ
ทางนี้ก็ลิงกับแม่น้ำโขงแม่น้ำล้านช้างนะคะ
อ๋อ
ทางนี้ก็แม่น้ำล้านช้างแล้วก็มีของกินเยอะๆเราก็ไปทางตรงเลยนะ
ครับ ทางตรงเนาะ
ไปทางตรงเลยก็จะไปถึงที่วัดป่าไปถึงที่เจดีย์ทองคำใหญ่แล้ว
ครับ อันนี้ก็ส้มตำ
อันนี้ก็ส้มตำเหมือนกัน
อืม แต่เอกลักษณ์ของคนขายส้มตำจะต้องใส่ชุดหรือ
ใช่ เพราะส่วนมากคนที่ทำส้มตำเป็นแต่คนไทยหรือ
อ๋อ
คนไทยหรือทำเป็นแต่ว่าคนต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะเขาทำไม่เป็น
เดี๋ยวผมสงสัยว่าคนจีนจริงๆไม่กินส้มตำใช่ไหม
ไม่ค่อยกินมีแต่สิบสองปันนามี
สิบสองปันนามีอ๋อ
ค่ะมีก็เลยว่าคนข้างนอกมาเที่ยวสิบสองปันนาเขาก็ต้องกินส้มตำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าเมืองนอกเขาไม่มีส้มตำ
ครับ
ก็เลยว่ามีแต่คนสิบสองปันนาทำได้
อ๋อ
<laughs>
โอเคโอเคผมก็เลยงงว่าเอ๊ะปกติส้มตำมันจะอยู่ในทางเหนือเชียงใหม่หรือทางอีสานของไทย
ใช่ ใช่ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็ส่วนมากก็อยู่ที่สิบสองปันนา
ครับ ตรงนี้เป็นมุมมาอย่างนี้
ใช่ตรงนี้ก็เป็นอะไรนะคะใจกลางของเก้าจวมสิบสมเชียงแล้วไปถึงที่ตรงนี้เราก็จะสามารถมองเห็นเจดีย์ทองคำใหญ่ตรงนี้แหละ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเจดีย์ทองคำใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของเก้าจวนสิบสมเชียงเราไปถ่ายรูปตรงนั้นเสร็จแล้วแล้วถ้าเราอยากเติงเล่นนะคะก็เติงเล่นแถวนี้ได้ถ้าเราอยากเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก็เลยว่าเราไปถ่ายรูปเจดีย์ทองคำใหญ่ตรงนั้นก่อนนะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็บริเวณแล้วก็เดินกลับเลยเราไปถ่ายรูปพร้อมๆกันนะ
อืม ส่วนนี้คนเยอะเลยเนาะ
ใช่คนเยอะมาก
อ๋อเจดีย์จะหันเจดีย์อยู่ทางขวาตอนนี้ฟ้ากำลังไฮไลท์อยู่
ค่ะ เจดีย์
งาม ส่วนมากจะเป็นสินค้าประเภทของกินเครื่องประดับ
ของกินใช่ มีเยอะแยะเลยหลายๆแบบ
มีรองเท้าตัว อันนี้มีศิลปะในการเพ้นสี อืม
ตรงนี้ก็เป็น ใจกันแต่ว่าจากตรงนี้ออกไปนะตรงไปก็ยังไกลอยู่
ไกลอยู่
แล้วจากตรงนี้ไปก็มีที่เที่ยวด้วยแล้วก็ยังไกลอยู่
อ๋อ
แล้วก็จากตรงนั้นก็ยังไกลอยู่ก็เลยว่าหลายๆเส้นทางก็เข้ามาได้
ไกลอยู่ ครับ
เราเข้ามาเป็นประตูเก้า
ครับ ประตูเก้า
ยังมีค่ะอันนี้เป็นประตูเก้ายังมีประตู1ประตู2ประตู5ประตู 6จนถึงประตู13นะ
ครับ อ๋อ
มีหลายๆเส้นทางเข้ามาได้ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ทองคำใหญ่นะคะเราไปถ่ายรูปที่ข้างบนนะคะถ่ายรูปไปนึงเราก็เดินกลับนะคะ
ครับ คือไฮไลท์ที่นี่ก็ต้องไปถ่ายรูปตรงนี้เนาะ
ค่ะสวย ค่ะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
อ๋อไป ไปถ่ายรูปตรงนี้ โอ้ยคนเยอะขนาดเลยเนาะ
เยอะมาก
ถึงว่าสาวก็สวยโอ้โห
เออ <laughs>
แต่งชุดสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่แต่งชุดสวยๆเขาก็มาถ่ายรูป
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เปลี่ยนชุดสวยๆเออตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นแต่คนสวยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 รู้สึกหัวใจตื่นเต้น
โอ้
หัวใจเต้นแรงเห็นสาว
ก็เลยว่าเราบอกว่าจะดูคนสวยไปดูที่ไหนมาดูที่เก้าจวน
ดู ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้มามีคนสวยหลายๆแบบเลย
ครับ เราต้องมาดูที่เก้าจอมเนาะ
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นการแสดงดนตรี
ใช่
กลองเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวตรีของลี่เจียง
อ่า
ลี่เจียงแค่ลี่เจียง
อ๋อ ครอบครัว ป่ะ เล่นทั้งครอบครัว
ค่ะขึ้นไปค่ะ
โอ้ย โอ้สวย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 มาก
สวย
ขออนุญาตจอดตรงนี้ถ่ายรูป
ค่ะเราก็มาถ่ายรูปตรงนี้แหละ
สวยขนาดเลยครับเจ้าหมูเจ้าจุ้มเหมย โอ้โห บริเวณนี้
ไหว ถ่ายตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาวเจ้าจมครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ตรงบริเวณ เจดีย์เก้าจอม12เชียงนะครับ คือในบริเวณนี้ก็จะหันแบบ นางฟ้าใส่ชุดงามๆมาถ่ายกันเนี่ยเดี๋ยวครับนี่ โอ้โห งามขนาดเลย โอ้งามงามขนาดเลย อันนี้เป็นเชชุดงามก็เดี๋ยวผมจะเตลไปพอนะครับ บอกว่าเอาไปฝาก จมูกจะจมกันว่างามขนาดไหนเนาะ โอ้นี่สุดสวยๆ อันนี้ก็นะฮะ อันนี้บรรยากาศของนางฟ้า สวยๆอ๋ออันนี้มีพล็อป อันนี้มากับพี่น้องมากับแม่เลยโอ้โหแต่ละคนนี่ งามๆทั้งนั้นเลย งาม อันนี้เป็นกรอแต่งชุด งามไหมครับจมูกจะจุม โอ้ งาม งามนะครับเอาผมใจบดีเลยโอ้มันมีพร็อพของช่างภาพ มาถ่ายตัวก็ได้นี่ เอาไฟมาพร้อม อันนี้เป็นละอ่อนที่ใส่ชุด งามดี ชุดพร็อพงามๆ อันนี้ก็ชุดพร้อมๆไฟพร้อม อ๋อละอ่อนนะฮักนะจัง ละอ่อนนะฮักนะจังขนาดเลยแล้วมีการอันนี้ตัว อันนี้เป็นห้องวัดดงนางฟ้าเลยกันแล้วเลย โอ้งามงาม อันนี้ชุดงามๆเท่านั้นเลย โอ้ งาม งาม ฮัลโหล <laughs> I take two pic one shot. <laughs> ไปเราไปเดิน เราไปพอต่อ ดูครับ อันนี้เป็นสถานที่สำหรับถ่ายรูป
我
เอาละครับชาวโมนครับ ปามาหลงในดงของนางฟ้า ปามาหลงในดง ของนางฟ้า ชุดงามๆ
是我
ป่ะ เดินขึ้นไปนี่ก่อนนะ เอาละครับ ปกตินี่ สามารถจะขึ้นบนบันไดได้อยู่ แต่ผมคิดว่าเวลาคงจะพอ อันนี้คือบรรยากาศที่ไนท์บาซ่า เก้าจอม12เชียงตัวกันนะครับ จะอยู่ที่นี่บรรยากาศของตอนเมื่อคืนถ้าบอกว่าไกด์บอกผมบอกว่ามีเฉพาะตอนแมลงขึ้นไปงาม แต่ตอนเมื่อวันนี้มันฮ้อนคนก็บ่มากันเนาะครับ อันนี้บรรยากาศท่านนี้กัน ถ้ามีโอกาสก็ลองมานะครับ วันนี้ผมได้มาถ่ายที่นี่แล้วก็ แล้วใจแล้วครับป่ะ เดี๋ยวก็จะ เตียวปิกไปอายตรงจุดปุ่นต่อไปเนาะ น้องคนนี้สองคนนี้เก่งกันนะเป็นพี่น้องด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน ตีกลองแบบม่วนขนาด สุดยอดเลย วันนี้บ่สามารถ <laughs> ปากันแบบนี้แล้วเนาะ <laughs> ลูกทางใดมาครับ <laughs> ลูกทางใดมาครับ <laughs> เอาละครับคือทางซ้ายทางขวาทางแยกทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็จะมีหันการนักขนาดตีอย่างผมหันนะครับ อ๋อ เดินไปแหมน้อยนะครับ อยากรู้ว่าถ้าผมเตลไว้ทางนี้ จะป้าอย่างตรงนี้พ่อง อ๋อมีการแสดงกองเหมือนกัน